วีนาเนี่ยก็ประกวดมาหลายเวทีไม่ถึงฝันสักทีก็เป็นนางรอง แต่ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยพอการประกวด Miss Universe Thailand ข้ามห้วยมาอยู่ฝั่งพี่ณวัฒน์วีนากลับมาประกวดแล้วก็เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพเนาะแล้วก็เป็นรองหนึ่งพี่บอกว่าการเป็นรอง Miss Universe ของวีนาเนี่ยมันก็มีดราม่าอะไรมากมายเนาะน้องก็ทำเต็มที่ดีที่สุด แต่สิ่งที่จะชื่นชมก็คือเลือดนักสู้ของการไม่ท้อไม่ถอยของวีนา ไม่แพ้ใจตัวเอง ถือว่าวีนาเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็ไม่ท้อแท้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเธอเองก็ทำหน้าที่แบบ don't care ในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะความมั่นใจในการประกวด Miss Universe พี่บอกว่าอันนี้เนี่ยก็คงเป็นความสุขของแฟนนางงาม โดยเฉพาะคนที่รักวีนา แล้วก็เป็นความสุขของคนไทยปีนี้ เพราะว่าแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเราจะเห็นดราม่ามาตลอดสำหรับการประกวดนางงามจักรวาล ซึ่งพี่ณวัฒน์เป็นผู้อำนวยการกองประกวดนะ แล้วก็ไทยเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าดราม่าเยอะมาก แล้วก็มีข่าวเรื่องล็อกมงเรื่องอะไรกันต่างๆ มากมาย ก็เป็นว่าความสุขปีนี้ก็ต้องให้วีนาแหละ เพราะว่าวีนาทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทย ตัวแทนผู้หญิงไทยได้ดี